สวัสดีครับ ผมแชมป์ชวนัยนักวิเคราะห์จากทาง Aurora นะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาพูดสรุปสถานการณ์เกี่ยวกับราคาทองคำที่เกิดขึ้นในเดือนที่ผ่านมา และคาดการณ์แนวโน้มของราคาทองคำในเดือนถัดไป อยากรู้ต้องดูให้จบคลิปนะครับ
ราคาทองคำในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่าเป็นขาลงอย่างสมบูรณ์เลยนะครับก็แรงกดดันหลักๆก็มาจากประเด็นการตรึงอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับที่กดดันราคาทองคำลงมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงท้ายๆของเดือนธันวาคมนะครับก่อนจะมีดีดตัวขึ้นมานะครับหลังจากประเด็นความวุ่นวายในตะวันออกกลางนะครับนั่นก็คือทะเลแดงนะครับที่มีการก่อการร้ายของกลุ่มกบฏต่างๆนะครับที่พยายามจะโจมตีเรือบรรทุกสินค้าของสหรัฐนะครับก็เลยจุดกระแสความกังวลนะครับว่าจะทำให้เงินเฟ้อกลับมานะครับเหมือนตอนที่มีเรือไปติดในช่องแคบนะครับซึ่งจริงๆก็กระทบไม่เยอะนะแต่ในเชิง sentiment หรือเชิงอารมณ์เนี่ยมันกระทบค่อนข้างมากนะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีดีดตัวขึ้นมาเป็นพักๆแต่สุดท้ายก็มาติดแนวต้านสำคัญนะครับบริเวณเนี่ย สองพันสามสิบห้า นะครับถึง สองพันสี่สิบ นะครับจะเห็นว่าขึ้นมา test หลายทีก็ไม่ผ่านยกเว้นว่าจะมีประเด็นที่แรงมากจริงๆมันถึงจะกระชากคนขึ้นไปได้นะครับแต่ดูจากเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านไปแล้ว สองพันสามสิบห้า น่าจะเป็นแนวต้านที่สำคัญมากๆแล้วนะครับประกอบกับมันขึ้นมาใกล้ๆเส้นแนวโน้มขาลงด้วยนะครับก็อาจจะมีการย่อตัวลงมาได้ในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้นะครับแต่ถามว่าจะลงได้เยอะไหมก็ยังยากอยู่นะครับเพราะเงินที่ยังคาอยู่ในระบบเนี่ยและความกังวลเรื่องเงินเฟ้อจากไม่ว่าจะสงครามในยูเครนอ่ะทุกคนยังจำได้หรือเปล่ายังอยู่นะครับแล้วก็สงครามอิสราเอลฮามาสก็ยังอยู่นะครับบางคนอาจจะลืมไปแล้วแต่สองเหตุการณ์เนี้ยมันจะยังทำให้เงินเฟ้อเนี่ยที่ธนาคารกลางทั่วโลกเขาพยายามดึงลงมาเนี่ยมันลงยากนะครับเพราะทำให้อุปทานหรือว่าแหล่งผลิตสินค้าต่างๆเนี่ยมันไปมาหาสู่กันลำบากนะครับอันนี้ก็จะทำให้ราคาทองคำลงแบบเนี่ยเหมือนอย่างชุดที่ผ่านมาคือลงแบบเป็นขั้นบันไดลงก็เด้งลงก็เด้งมันจะไม่ลงแบบพรวดพลาดเนี่ยลงมาแบบแดงๆอย่างนี้ยาวๆไปทีเดียวเนี่ยยากนะครับยกเว้นว่าจะมีการ take action จากเฟดออกมาแบบพูดทีมันก็จะลงทีแต่สุดท้ายก็จะเด้งกลับมานะครับก็จะเป็นในลักษณะของการลงแบบค่อยๆลงคือ sideway down ลงมานั่นเองนะครับดังนั้นก็เป็นโอกาสนะครับในการทยอยเข้าซื้อสะสมตามแนวรับสำคัญนะครับแล้วพอมันดีดขึ้นมาเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญก็ทยอยขายทำกำไรออกไปได้นะครับก็อย่างภาพล่าสุดตอนนี้ก็ดูแล้วแนวต้าน สองพันสามสิบห้า แข็งแน่ๆล่ะแนวรับอ่ะที่เราจะรับกลับอยู่ที่ตรงไหนดีก็ง่ายๆนะครับกลมๆ สองพัน นะครับเป็นแนวรับที่มีความสำคัญมากนะครับแต่ผมคิดว่าอาจจะมีการหลุดแต่หลุดลงมาแล้วมันคงคงหลุดไปไม่เยอะอ่ะอาจจะไป เนี่ยแตะอยู่แถวๆหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็อาจจะมีดีดดีๆตรงนี้ทีหนึ่งก็ได้ดังนั้นใครรอรวบไม้ใหญ่เนี่ยผมว่ารอดูต่ำ สองพัน อ่ะคุณต้องกำตังไว้แล้วแล้วรอให้มันมีสัญญาณการกลับตัวแถวๆแปดสิบถึงเก้าสิบเนี่ยคุณเข้าไม้ใหญ่ได้เลยนะครับหรือจะรอ เทรน following ก็ได้นะเออคุณอาจจะใส่เส้นค่าเฉลี่ยลงไปหรืออาจจะเนี่ยใส่เส้นแนวโน้มลงไปสักเส้นหนึ่งแล้วรอมันเบรกค่อยเข้าก็ผมคิดว่าไม่น่าสายเกินไปนะครับส่วนทองคำแท่งเก้าหกห้าบ้านเรานะครับก็ไปเรื่อยๆเลยเนื่องจากว่าเงินบาทเราอ่อนค่าด้วยนะครับอยากจะให้เห็นเปรียบเทียบกันดูเดี๋ยวจังหวะเขาลงมาเนี่ยเดี๋ยวขอเปิดกราฟ day ดีกว่าเพราะนั้นเป็นกราฟ day อ่ะจังหวะที่ทอง spot ไหลลงมาเนี่ยของเราจะแค่ นิ่งๆนะครับแล้วพอจังหวะทองดีเนี่ยจังหวะดีปุ๊บเราพุ่งกระฉูดเลยอันนี้เป็นผลจากเงินบาทแทบจะล้วนๆเลยนะครับเนื่องจากว่าบ้านเราก็ยังไม่มีนโยบายทางด้านเศรษฐกิจหรือพูดรวมๆว่ายังไม่มีข่าวดีทางด้านเศรษฐกิจในประเทศเรามากกว่าที่มันจะดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติเข้ามานะครับแล้วประกอบกับเงินดอลลาร์ที่มันแข็งลงจากกระแสการตรึงอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยแน่นอนเงินมันก็ไหลเข้าไปตลาดพันธบัตรสหรัฐทั้งหมดซึ่งก็จะทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นด้วยนะครับประกอบกับในบ้านเราถ้าไม่มีข่าวดีทางเศรษฐกิจมากๆจริงเงินก็คงไม่ไหลกลับมาแน่นอนเงินบาทเราก็จะอ่อนค่าลงเดี๋ยวเราไปดูเงินบาทนิดนึงก็ได้นะครับบ้านเราจะเห็นว่าเนี่ยอ่อนค่าโอ้โหตามดอลลาร์ไปเลยนะครับก็แน่นอนละทองคำเก้าห้าบ้านเราก็อาจจะลงยากนิดนึงคือเขาลงอ่ะเราจะทรงๆแล้วพอเขาดีดปุ๊บเราก็กระชากขึ้นไปเลยนะครับก็เป็นโอกาสทยอยขายทำกำไรนะ <laughs> ไม่ใช่ซื้อนะจะซื้อก็ได้แต่ซื้อคุณต้องคุณต้องออกให้ทันอ่ะเออแต่นี่ไม่ใช่จุดซื้อแล้วถ้าจะซื้อผมแนะนำให้ อิงตาม spot ไปเลยเนี่ยตอนนี้ spot กำลังย่ออย่างตอนนี้ spot ดูทรงแล้วกำลังย่ออยู่ก็เนี่ยอาจจะมารอรับกับแถวสองพันถึงหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบนะครับถึงตอนนั้นเก้าหกห้าเป็นเท่าไหร่ก็ทยอยเก็บกลับมานะครับแล้วพอ spot ดีดปุ๊บไปถึงแนวต้านก็ทยอยขายออกไปนะซึ่งแนวต้านใกล้สุดนะครับในที่เราคุยกันไปเนี่ยก็เห็นอยู่ สองพันสามสิบห้า สมมติฝ่าไปได้ไปแนวไหนต่อ สองพันหกสิบ เลยนะครับก็จะเป็นแนวต้านสำคัญสำคัญสองแนวนี้ส่วนแนวรับก็มีสองแนวคือแถวๆ สองพัน กับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพแนวโน้มของทองคำให้เราเล่นต่อไปกันอีกหนึ่งเดือนนะครับ
สำหรับในวันนี้หากใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ